สวัสดีครับทุกคน พี่นิ่มนะ
สวัสดีครับผมวานะครับ
พบกับพวกเราและช่องอยากเล่าของเราอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอะไรครับน้องวา
อ๋อเรื่องที่พวกเราอยากจะมาเล่าและแชร์ให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ เป็นข้อเรียกร้องจากคอมเมนต์ว่าอยากให้พวกเราทำเรื่องนี้อีก นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะสนใจเลยทีเดียวแต่หลายคนอาจจะยังจะกลัวอยู่โดยเราจะมาพูดกันในเรื่องการลงทุนในหุ้นแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงก่อนจะลงทุนก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ แล้วเราจะมาพูดก็เป็นเพียงทัศนะของพวกเรา สำหรับคนที่สนใจจะลงทุนจริงจัง อันนี้ก็จะเป็นเพียงเบื้องต้นให้เข้าใจพื้นฐานและนำไปต่อยอดได้ ผมก็แนะนำให้ทุกคนหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ขอถามพี่นิ่มก่อนเลยนะครับว่าทำไมถึงต้องเป็นเรื่องการลงทุนในหุ้นครับ
ก็ที่มาเล่าการลงทุนในหุ้นนะครับ เพราะว่าพี่คิดว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและเข้าใจได้ครับ อ่าความเสี่ยงไม่ได้มากจนเกินไป ถ้าเราลงทุนอย่างถูกวิธี มีรายละเอียดให้เราศึกษารวมถึงเป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์ต่อยอดไปถึงการลงทุนแบบอื่น สำหรับพื้นฐานการลงทุนสำหรับมือใหม่ พวกเราก็ได้ทำไว้แล้วใน อี พี ที่สี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะแปะการ์ดไว้ให้ด้านบนขวานะครับ สามารถไปรับชมกันได้นะครับ ในนั้นก็จะมีการลงทุนแบบต่างๆอยู่ครับ
ก่อนอื่นหลายคนอาจจะคิดว่าหุ้นคือการพนันนะครับ บางคนก็บอกว่าต้องมีเงินเยอะต้องมีความรู้มากถึงจะเล่นได้แต่แท้ที่จริงแล้วการลงทุนในหุ้นคือหนึ่งในวิธีสร้างความมั่งคั่งที่ทรงพลังที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับถ้าเราเข้าใจหลักการของมันนะดังนั้นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าหุ้นคืออะไรหุ้นที่เราจะมาพูดถึงก็คือหุ้นสามัญที่มีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับหุ้นคือส่วนหนึ่งของความเป็นเจ้าของบริษัท เมื่อเราซื้อหุ้นของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเราก็จะกลายเป็นเจ้าของร่วมของบริษัทนั้นอ่ะเช่นถ้าเราซื้อหุ้นของบริษัท A จำนวน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะก็เท่ากับว่าเราอ่ะถือครอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจทั้งหมดผลประโยชน์ของการเป็นเจ้าของคือ หนึ่ง ได้ส่วนแบ่งกำไรหรือก็คือเงินปันผลนั่นแหละครับสอง ได้กำไรจากราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นอ่ะพูดง่ายๆก็คือถ้าธุรกิจเติบโตมีกำไรมากขึ้นมูลค่าหุ้นก็จะสูงขึ้นตามดังนั้นการลงทุนในหุ้นไม่ใช่แค่การเสี่ยงโชคครับแต่คือการเป็นเจ้าของกิจการผ่านตลาดหลักทรัพย์และผมขอถามพี่ทิมหน่อยครับว่าทำไมเราควรลงทุนในหุ้นครับผม
เหตุผลที่สำคัญที่สุดของการลงทุนเลยคือ เงินต้องทำงานแทนเรานะครับ การลงทุนในหุ้นก็เช่นกันครับ ในยุคที่ดอกเบี้ยเงินฝากต่ำและค่าครองชีพสูงขึ้นทุกปี การที่เราเนี่ยเก็บเงินไว้เฉยๆในธนาคารอาจทำให้มูลค่าของเงินเราลดลงจากเงินเฟ้อนะครับ แต่ถ้าเรานำเงินไปลงทุนในหุ้น ก็หมายความว่าเรากำลังทำให้เงินเราทำงานในกิจการที่มีการเติบโตนะครับ เช่นในบริษัทเทคโนโลยีที่สร้างนวัตกรรมใหม่ ธนาคารที่ขยายสินเชื่อ บริษัทพลังงานที่เติบโตตามเศรษฐกิจนะครับ ในระยะยาวตลาดหุ้นมักให้ผลตอบแทนเฉลี่ย หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งสูงกว่าเงินฝากประจำหรือว่าพันธบัตรมากนะครับ ดังนั้นการลงทุนในหุ้นจึงเป็นวิธีสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งระยะยาว และเอาชนะเงินเฟ้อได้ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองพี่แล้วมีวิธีการลงทุนแบบไหนบ้างครับพี่นิ่ม
ครับน้องวา การลงทุนในหุ้นมีอยู่หลายแบบและไม่มีแบบไหนผิด แต่ต้องรู้ว่าตัวเองเป็นแบบไหนนะครับ พี่จะอธิบายเป็นประเภทของนักลงทุนละกันครับ หนึ่ง นักลงทุนระยะสั้น หรือเรียกวิธีการลงทุนแบบนี้ว่าการเก็งกำไร ลักษณะคือซื้อขายหุ้นบ่อย หวังผลกำไรจากความผันผวนของราคา ต้องใช้เวลาเฝ้าตลาด วิเคราะห์กราฟ และยอมรับความเสี่ยงสูง สำหรับมือใหม่พี่ไม่แนะนำวิธีนี้นะ หลายๆคนมักชอบวิธีนี้ เพราะว่าได้เงินเร็วและหวังอยากรวยเร็ว สุดท้ายก็จะนำไปสู่การลงทุนในหุ้นซิ่ง ซึ่งเสี่ยงมากๆ อธิบายให้ฟังก่อนว่าหุ้นซิ่งเนี่ยคือหุ้นราคาต่ำที่มีความผันผวนสูง ราคาเปลี่ยนแปลงเร็วในเวลาสั้นๆ เช่นในหนึ่งวัน ในหนึ่งชั่วโมง หรืออาจแค่ใน หนึ่งถึงสอง นาที ซึ่งหุ้นพวกนี้เนี่ยข่าวปั่นก็สามารถทำให้หุ้นวิ่งได้แล้ว ส่วนใหญ่จะยังเป็นหุ้นของบริษัทที่มีโปรเจกต์ที่จะทำสิ่งที่มีโอกาสเติบโตในอนาคต แต่ยังอยู่ในขั้นทดลองหรือประกาศไอเดียออกมา มูลค่าของบริษัทยังไม่เติบโตจริงๆ อาจจะยังขาดทุนอยู่ด้วยซ้ำครับ เพราะแบบนี้ทำให้เกิดคำว่าติดดอยขึ้นครับ การติดดอยคือการที่เราลงทุนไปในหุ้นแล้วราคามันตกจากที่เราได้ลงทุนตอนแรกไป ทำให้ถ้าขายแล้วเนี่ยเราขาดทุนเยอะ เราจึงไม่อยากขายก็เลยต้องถือรอนะครับ อันนี้ก็คือการติดดอยนะครับ สำหรับคนที่ใช้วิธีนี้แนะนำให้ซื้อหุ้นที่เชื่อถือได้ เป็นหุ้นที่มีผลประกอบการชัดเจนนะครับ อาจจะกำไรไม่มากแต่ความเสี่ยงก็ลดลงไปเยอะครับ จำไว้นะครับ อย่าเอาเงินน้อยไปแลกเงินมาก เพราะเงินที่เราเอาไปลงอาจจะหมดไปโดยไม่รู้ตัวครับ ต่อไป สอง นักลงทุนระยะยาว หรือเรียกวิธีการลงทุนแบบนี้ว่าการลงทุนเน้นคุณค่า หรือว่า วี ไอ ครับ อันเนี้ยก็จะมองหุ้นเหมือนเป็นเจ้าของกิจการ ศึกษาพื้นฐานบริษัท ผลประกอบการ ความสามารถในการทำกำไร ถือครองนานหลายปีเพื่อให้มูลค่าธุรกิจเติบโต ก็คือเราคิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนั่นเองครับ จึงเลือกหุ้นของบริษัทที่มี potential มีความน่าเชื่อถือ สามารถเติบโตได้ในระยะยาว โอกาสขาดทุนเราก็จะน้อยครับ สุดท้าย สาม นักลงทุนแบบผสม หรือเรียกวิธีการลงทุนแบบนี้ว่าการลงทุนเชิงกลยุทธ์ครับ คือถือหุ้นดีระยะยาว แต่ก็ปรับพอร์ตบ้างเมื่อมีโอกาสหรือว่าวิกฤตนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงที่ตลาดหรือว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีความผันผวนนะครับ สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้จักตนเองและเป้าหมายของการลงทุนของเรานะครับ ไม่ว่าจะเลือกแนวทางไหน หากเข้าใจหลักการก็สามารถประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้นครับ แต่อย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง เราต้องเลือกความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะครับ แล้วพี่อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลงทุนในหุ้นอเมริกามากกว่าหุ้นของประเทศอื่นนะครับ ไม่ใช่ว่าตลาดหุ้นไทยหรือว่าตลาดหุ้นอื่นไม่ดีนะ แต่เพราะว่ามีความน่าเชื่อถือสูงกว่า ความผันผวนก็ต่ำกว่า เนื่องจากอเมริกาเนี่ยเป็นรายใหญ่ในตลาดเศรษฐกิจโลกนะครับ โอกาสที่บริษัทใหญ่ๆจะเจ๊งเนี่ยก็มักจะมีน้อยกว่าครับ ความเสี่ยงก็เลยต่ำกว่า ส่วนช่องทางการลงทุนที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ก็จะแนะนำเป็นพวกแอปนะครับ ก็จะเป็นแอป Dime หรือว่าแอป Webull นะครับ ก็ลองไปหาโหลดกันมาใช้ดูนะครับ อ่ะ พี่ก็พูดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวให้น้องวาพูดเรื่องความเสี่ยงแล้วกันครับ
ครับพี่นิ่มแน่นอนครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงหุ้นก็เช่นกันโดยความเสี่ยงหลักๆจะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งอ่าความเสี่ยงจากตลาด Market Risk ราคาหุ้นอาจจะลดลงหรือเปลี่ยนแปลงตามภาวะเศรษฐกิจหรือสถานการณ์โลกครับสองความเสี่ยงของบริษัท Business Risk เป็นความเสี่ยงที่เกิดจากบริษัทอาจบริหารงานผิดพลาดขาดทุนหรือโดนคู่แข่งแย่งตลาดสามอ่ะสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยครับคือความเสี่ยงจากอารมณ์ของเราเอง emotional risk คนส่วนใหญ่ขาดทุนไม่ใช่เพราะหุ้นไม่ดี แต่เป็นเพราะความโลภและความกลัวครับ ตอนหุ้นขึ้นซื้อเพราะกลัวพลาด ตอนหุ้นลงเทขายเพราะกลัวขาดทุน หรือหุ้นอยู่ในราคาที่เหมาะสมแล้วไม่ยอมขาย เพราะโลภอยากได้อีก อะไรแบบนี้ครับ การศึกษาเรื่องนี้ก็มีสิ่งที่มารองรับอยู่แล้วครับ นั่นก็คือ Fear and Greed Index ครับ ถ้าอยากเข้าใจพวกนี้ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะ อ่ะ ดังนั้นการลงทุนในหุ้นจึงไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขเพียงเดียว แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วยครับ
เป็นคำแนะนำที่ดีเลยครับน้องวา ต่อไปเรามาดูการลงทุนที่ถูกต้องกันดีกว่าครับ ต้องบอกว่าการจะลงทุนให้สำเร็จเนี่ยต้องเข้าใจหลักการบางอย่างนะครับ อย่างแรกเลยต้องเข้าใจธุรกิจก่อนลงทุนครับ อย่าซื้อหุ้นเพราะคนอื่นบอกดี แต่ต้องรู้ว่าบริษัททำอะไร ทำไมถึงน่าลงทุน ต้องตอบคำถามพวกนี้ให้ได้ครับ เพราะเราแบกรับความเสี่ยงเอาไว้เอง สอง กระจายความเสี่ยง อย่าลงทุนในหุ้นตัวเดียว ควรกระจายหลายอุตสาหกรรมเพื่อลดความเสี่ยง หากหุ้นตัวใดตัวหนึ่งแย่ลง หรือว่าธุรกิจประเภทใดประเภทหนึ่งแย่ลง กำไรหรือผลตอบแทนจากอันอื่นที่เราลงทุนเนี่ยจะช่วยถัวเฉลี่ยไม่ให้เราขาดทุนมากจนเกินไปครับ สาม มองระยะยาวไม่หวั่นไหวในระยะสั้น ตลาดหุ้นขึ้นลงตลอดเวลา แต่ในระยะยาวมูลค่าของธุรกิจที่ดีเนี่ยจะเติบโตเสมอครับ เพราะฉะนั้นเลือกหุ้นที่จะลงทุนให้ดีครับ สี่ บริหารเงินลงทุนให้เหมาะสม เงินที่นำมาลงทุนควรเป็นเงินเย็น คือเงินที่ไม่ต้องใช้ ในอีก สามถึงห้า ปี จริงๆควรเป็นเงินที่เราคิดว่าถ้ามันหายไปเนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตเรานะครับ มีน้อยลงน้อย มีมากลงมาก ตามความเหมาะสมครับ เราไม่ควรยืมเงินคนอื่นมาลงทุนนะครับ ห้า หมั่นเรียนรู้และปรับตัว ตลาดหุ้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ การอัปเดตความรู้คือสิ่งจำเป็นที่สุด เราต้องทำความเข้าใจพฤติกรรมของหุ้น พฤติกรรมของตลาด และติดตามข่าวสารเศรษฐกิจ ยิ่งศึกษามาก เราก็ยิ่งเข้าใจได้มากขึ้นครับ น้องวาครับ มีหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่ต้องบอกให้ทุกคนในหัวข้อการลงทุน นั่นคือเรื่องอะไรครับ
อ๋อพี่นิ่มเรื่องนั้นก็คือจิตวิทยาในการลงทุนเองครับหลายคนล้มเหลวในตลาดหุ้นไม่ใช่เพราะไม่มีความรู้นะแต่เป็นเพราะแพ้ใจตัวเองเวลาเห็นคนอื่นได้กำไรเรามักจะโลภ เวลาเห็นพอร์ตตัวเองติดลบเรามักจะกลัว เวลาเห็นข่าวร้ายเรามักจะตื่นตระหนกเวลาเห็นข่าวดีเรามักจะรีบซื้อโดยไม่คิดพวกนี้คือตัวอย่างนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ว่าจิตวิทยาในการลงทุนคือการควบคุมอารมณ์ให้นิ่งสงบได้เมื่อทุกอย่างไม่นิ่งหรือผันผวนอยู่ตลอดเวลาวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาเป็นนักลงทุนที่มั่งคั่งที่สุดคนหนึ่งเลย ปัจจุบันก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เขาเคยพูดว่าตลาดหุ้นคือเครื่องมือที่ย้ายเงินจากคนใจร้อนไปให้คนใจเย็น ดังนั้นผมจะสรุปให้ว่าความสำเร็จหรือกำไรในการลงทุนหุ้นไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือการมีวินัยและมีสติ แล้วพี่นิ่มล่ะ มีอะไรที่แนะนำมือใหม่ในการลงเริ่มต้นลงทุนไหม
ครับน้องวาสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มลงทุนในหุ้นลองเริ่มจากขั้นตอนง่ายๆนะครับ หนึ่ง ศึกษาพื้นฐาน อ่านหนังสือ ฟัง podcast หรือดูคลิปสอนจากนักลงทุนจริงๆ สอง เปิดบัญชีหุ้นกับโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือ ก็ที่พี่แนะนำง่ายๆก็จะเป็นผ่านแอปนะครับ ก็แอปที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ครับ สาม เริ่มลงทุนเล็กๆ เพื่อเรียนรู้ระบบและพฤติกรรมของตลาดนะครับ สี่ บันทึกผลการลงทุน เพื่อดูว่าผิดพลาดตรงไหน ทำความเข้าใจและเรียนรู้จากมันครับ เราไม่จำเป็นต้องเก่งตั้งแต่วันแรก แต่ต้องกล้าที่จะเริ่มออกจาก safe zone ของเราครับ ลองมาศึกษาตลาดหุ้นดูครับ เราต้องกล้าที่จะเริ่ม เพราะการไม่เริ่มคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดครับ สุดท้ายนี้พี่อยากบอกว่าการลงทุนในหุ้นไม่ใช่เรื่องของคนรวยเท่านั้น แต่คือเครื่องมือให้คนธรรมดาสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ในระยะยาว หุ้นคือการเป็นเจ้าของกิจการ หุ้นคือการให้เงินทำงานแทนเรา และหุ้นคือแบบฝึกหัดชีวิตที่สอนให้เรามีเหตุผล อดทน และเข้าใจโลกเศรษฐกิจมากขึ้น จำไว้ว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในความรู้ของตัวเองนะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักการ เข้าใจตัวเอง และมีวินัย ผลตอบแทนจากตลาดหุ้นจะตอบแทนเราอย่างงดงามแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการลงทุนในหุ้นที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ใครมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับการลงทุนสามารถแชร์กันได้นะครับหรือว่ามีอะไรที่คิดว่าพวกเราต้องปรับปรุงก็สามารถติชมกันได้เลยถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจ ในเรื่องเกี่ยวกับการลงทุน และอยากจะให้พวกเราทำคลิปแบบนี้อีก หรือว่ามีอะไรที่สนใจอยากให้พวกเรามาเล่าให้ฟัง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สุดท้ายนี้สุดท้ายนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องพวกเรา ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมน้องวาและพี่นิ่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ สวัสดีครับ